เฮ็ดหยังหญิง โอ้ บ่ได้งามซื่อๆ เนาะ <laughs> บ่ได้ธรรมดาเด้อ <laughs> อยู่พิน <laughs> นะครับพี่น้องเอ้ย แต่งมาค่าดอง 3-4 แสนก็ธรรมดาแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจักหน่อยครับ เอาข้าวใส่กันเด้อ ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ บ่ได้หลายดอก ข้าวปีนี้ เฮ้ย
มาเลย
เออ เดี๋ยวเฮ็ดซอยอยู่ ต้องห่วง เฮาเฮ็ดซอยเดี๋ยวแล้วล่ะหญิง ผู้สาวกอกข้าวครับ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดต้องการซอยเด้อ ข้าวก็ โอ้ย มีแต่บักหญ้าพี่น้องเอ้ย เมื่อบ่หญิง มื้อแลงกินหยังหญิง
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง มื้อแลงเนื้อย่าง กอกข้าวห้ากระสอบกินเนื้อย่าง บ่ธรรมดาเด้ สู้ๆ สู้ๆ อ้ายเป็นกำลังใจให้ ช่วยกัน ช่วยกัน เดี๋ยวเฮาพาซิมเหล้าดองโสมเฮามื้อนี้ เอ้ย มืออาชีพครับ มืออาชีพ เออ
พอแล้ว
เออ ใกล้สิแล้วแล้ว มันแล้วซะอีก
ไม่ มาเนี่ย
ตั้งไว้ใส่เนาะบาดนี้ โอ้ เมียเฮานี่บ่ได้งามซื่อๆ เด้ เฮาว่าอยู่หวา กอกข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาช่วงนี้เทศกาลเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ ให้คึดฮอดบ้านก็ได้ โอ้ เฮ็ดแบบนี้บ่ โอ้ เอา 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 เออ ได้กัน ได้กัน เฮาจั่งแบกให้ดอก
จานนี่ค่ะ
ไอ้วินเห็นนี่คึดฮอดเลย ไอ้วินนี่ โอ้ ไอ้วินกอกข้าวแท้ดีว่าเนาะ โอ้ ศิลปะอีหลีวะ มื้อแลง มื้อแลงอีก เฮาเลี้ยงอีหลีเลย พาไปเลี้ยงอยู่ร้านเลย โอเคบ่
ตัวตัวระวัง
เออ ผัวบ่อยู่ 3 ปีครับพี่น้อง กลับมาเมียแข็งแกร่งขนาดเลย เฮ็ดเป็นทุกอย่างครับ กอกข้าวก็ได้ แบกสอบข้าวก็ได้เด้ หญิง แบกสอบข้าวโซ่หญิง
บ่ได้
ฮะ สอบยูเรียผู้เด้อบ่ธรรมดาเด้ก็ จักโมงแล้วบ่พอรับลูกแล้วบ่ล่ะ
บ่ 2 ครึ่ง หากะบ่ายโมง
โอเค โอเค โอเค
มาแล้ว
เฮ้ย เออ โอ้ แบกกระสอบข้าวเองเด้ ดู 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 เอ้อ บุญหรา เบ้ย โคตรเท่เลยว่ะ <laughs> ถอดหน้ากากนะ โชว์หน้าโชว์ตาโชว์บาดหนึ่งเนาะ บ่ได้งามซื่อเด้ เอาโชว์หน้าอีก
บ่
เฮ้ย ถอดหน้ากากคราวหนึ่ง นี่ ตัวจริงเสียงจริงครับนี่ครับ นี่ <laughs> ค่าดอง 150,000 ค่าพี่เอา <laughs> กอกข้าวครับ กอกข้าวเด้อพี่น้อง สาว ซอยกัน ซอยกัน บ่ได้ใช้แรงงานดอก จั่งไหนเนาะ นั่งเบิ่งซื่อ
บ่ไหวอะ
ใส่ ใส่ มาสิคือ มาสิคือ โอ้ย ยอมรับ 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 สู้อีหลี โอ้ย มืออาชีพขนาด
มาจับสอบเขาเลยวุฒิ
เออ จับ จับ จับ
โอ้ คนเดียว
ให้ไหนอยู่ อ๋อ เฮ็ดแบบนี้ ตักใส่คุก่อนครับ ตักใส่คุตอนแรก แล้วก็เทลงสอบครับ โอ้โห เมียเริ่มโมโหแล้วครับ เอ้ย
เอ้า พอแล้ว
บายบายนะ บายบายนะ เอ้ย ดังแน่ๆ คลิปนี้